กลับมาชมกันต่อครับสำหรับ EP 4 นะสำหรับน้องโตโต้ศิษย์ตุ้มนะครับคนนี้บอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาและอนาคตเนี่ยเขามีความฝันที่ยิ่งใหญ่แน่นอนอ่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาครับเชิญอาจารย์ต่ายพิจิตรต่อเลยครับ EP นี้
ครับเราคุยกันค้างเรื่องว่า ติดทีมชาติแล้วใช่ไหมตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
18ครับ
17 18
17 18ประมาณนี้ครับ
แล้วเผอิญเขาเปลี่ยนกฎด้วยเขารอบรอง
ครับ ครับ
เลยได้ติดทีมชาติตอนประเทศแรกที่ไป
ใช่ครับ ประเทศแรกที่ไปคือกาตาร์ครับ
ครับ
อื
กาตาร์
ม
ครับผม
โอ้ยเป็นประเทศมหาเศรษฐีด้วยนะ
เป็นครั้งแรกที่ผมได้ไปแข่งเยาวชนโลกครับที่กาตาร์
คนรวย
เยาวชนโลกเหลืออะไรกันแรก
ใช่ครับ
โอ้โห
เพราะ ตอนปีผมเอเชียไม่มีแล้วครับ
อ้าวทำไมอะครับ
ผมจำไม่ได้ว่าทำไมแต่ใช่เอเชียเขาไม่จัด
เหรอ
เขาไม่ได้จัดใช่ไหมไประดับโลกเลย
ครับ ใช่ครับ มีแต่
ใช่
ตอนนั้นไปกับใครครับไปกับพร้อมใคร
อ่า
ไปพร้อม โฟนนครสวรรค์ครับ
อืม
โฟนติดเหรอโฟนนครสวรรค์
เพราะว่าปีนั้นผมเข้าชิงกับโฟนผมแพ้โฟนครับ
อ่าฮะ
อ๋อจำแม่นเลย
ใช่ครับ
แล้วใครอีกครับ
เหมือนเขาส่งสองคนครับปีนั้น
ส่งคนแล้วปีไหนที่บอกส่งสี่คน
เก็บตัวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
เก็บตัวอยู่ในประเทศไทย
แล้วก็จริง ใช่แล้วตอนนั้นแล้วก็ส่งซองครับ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะมันเคยมีชนส่งสามคนจะสี่ผมไม่มั่นใจ
อื
เออผม
นะมันมี
ม
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เคยมี ทั้งนี้นั้นก็อยู่ที่งบของสมาคม
ครับ
ครับครับ
เนาะ งบเยอะก็ส่งได้เยอะ
อืม
ครับ
อ่ะแล้วผลเป็นไงครับไปกับโฟน
ผมไปครั้งแรกผมเป็นรองแชมป์โลกเลยครับ
โอ
โอ้โห้
ที่กาตาร์เลยนะฮะ
ครั้งแรกเลยครับที่กาตาร์ครับ
ครับเข้าชิงกับโฟนเหรอไปเจอโฟนเหรอ
อืม
เจอโฟนรอบ8คนครับ
อ๋อชนะโฟนรอบแปด
เจอกันเองชนะโฟนรอบ8
รอบรองชนะใครครับ
รอบรองชนะเยอรมันครับ
อ
เยอรมัน
เยอรมันื 5 ชนะ5
ม
5-3
แปลกนะตอนนั้น
ครับ
ยุโรปเนี่ยที่เราคิดว่าไม่น่าจะเล่นสนุกก็เล่นเนาะ
ครับ อ่า
เยอรมันเบลเยียมนะฮะฮอลแลนด์เริ่มเล่นแล้ว
ถูกต้องครับ ครับ
ครับผม
โดยที่แปลกๆอะไรวะ
อืม
รัสเซีย
อ่าเล่นได้ครับ
เริ่มเล่นเยอะละเนาะตรงนั้น
ใช่ครับ
อืม
แล้วรอบชิงเจอใครครับ
รอบชิงเจอฟลอเรนนูเซลครับตอนนี้ก็อยู่น่าจะกลายเป็นโปรแล้วล่ะ
อังกฤษนะฮะ
เจอออสเตรียครับ
ออส
ออสเตรีย
เห็นไหมประเทศ
ครับผม
อืม
แปลกๆออสเตรีย
อืมครับ
ครับ
เนาะ เขาก็เล่นโปรอย่างนี้ปัจจุบัน
ปัจจุบันน่าจะอยู่ในโปรแล้วครับ
แพ้เขาเท่าไหร่วันนั้นที่รอบ
5-4ครับ
โอ้สูสี
โอ้สูสี
ตัดสินกันเฟรมสุดท้ายเลยแล้วมีโอกาสไหมตอนนั้น
ผม โอ้โหมีโอกาสมากๆครับคือ
เหรอ
ผมนำเขามาตลอด 1-0เขาตีมา1-1ผมนำเขา2-1เขาตีมา2-2อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
คือนำตลอด
อ่า
จนมา4-4
ครับ
เกมสุดท้ายผมนำอยู่ประมาณ40กว่าแต้ม
โอ้โหแล้วมันยังไงจุดผกผัน
เหลือประมา ณ
อืม
4แดงหรือ5แดงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
อืมแล้วยังไงฮะ
จุดพลิกผันก็คือ มันมีผมกันแดงแดงอยู่ประมาณปีกชมพูครับขาวอยู่ประมาณ
ครับ
หลุมหก
ครับ
เลยหลุมหกมานิดเดียว
อ่าหลุมมุมซ้าย
ผม ใช่ครับผมจะสกรูให้แดงอ่ะไปเตะเหลืองและให้แดงอยู่แถวแถวข้างล่างโซนสามสี่ครับอ่ะ
อืม
ครับ
พอเข้าใจไหมครับ
ครับ
ฮะ
อืม
ผมก็จะสกรูกลับมาให้ขาวมาอยู่ในแถวแถวหลุมหก
อืม
แล้วเหมือนผม เหมือนคิดน้อยหรืออะไรสักอย่างผมสกรูมาขาวเปลี่ยนครับ
อืม
แล้วพอเขาหยิบขาวขึ้นมาผมไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยครับเขาแทงหมดโต๊ะเลยครับ
อืมโอ้โห
โตโต้รู้ไหมว่าตอนนั้นน่ะยังได้สิทธิ์ไหม แชมป์เยาวชนโลก
อ๋อไม่ได้สิทธิ์แล้วครับไม่ได้สิทธิ์แล้วครับ
อ๋อไม่เอาเขาไม่ให้
ไม่มีตั๋วโปรแล้วครับ
อ๋อแสดงตอนนั้นเขา
เขามีปัญหากัน
เริ่มทะเลาะกันแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เขาทะเลาะกัน
แต่ได้สิทธิ์หนึ่งครับได้สิทธิ์ที่ไปแข่งแชมป์รองแชมป์ได้ไปแข่งเวิลด์เกมที่สหรัฐอเมริกาครับ
อ่า
อื มครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ที่ได้บินไปตอนนั้นโตโต้ไป
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
จริงรายการ World Game เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาพยายามจะเท่าที่ผมทราบนะ
ครับ
พี่ต้นเขาพยายามจะดันให้เป็นแบบเหมือนไปให้เป็นปรีโอลิมปิกอ่ะ
ก็คืออยากจะดันให้สนุกเกอร์เนี่ยเข้าไปอยู่ในโอลิมปิกใช่แต่คุณต้องมีการเผยแพร่ก่อน
เข้าโอลิมปิก ใช่ จัดมานานแล้ว ใช่
ทำให้ดีก่อนเหมือนมวยไทยเราครับก็ต้องมีเข้าไปอยู่ในเวิลด์เกม
แล้วสังเกต
เป็นกีฬาที่เขาเรียกว่าต่อรอจ่อเข้าโอลิมปิกเกมเพราะโอลิมปิกเกมเนี่ยจะมีแค่28ชนิดกีฬา
ใช่ อืม
แล้วเวิลด์เกมเนี่ยก็จะเป็นกีฬาที่มันเหมือนกับตกกระป๋องมาที่รอเข้าไป
ครับผม
แล้วสังเกตนะ
ครับ
ถือว่าโชคดีนะไปอเมริกาเพราะส่วนใหญ่ประเทศที่ได้จัด
เออ
World Game นะ
ครับ
ขอโทษนะจะเป็นประเทศที่อยู่ในเครือจักรภพของอังกฤษ
ถูกต้อง
เอาเงี้ยเคยไปเมืองขึ้นอังกฤษแล้วกัน
ใช่ครับ
มาเลเซีย
อืมญี่ปุ่นก็เคยจัด
นะฮะ อ่าคือมันแปลกอ่ะจะ
อืม
ครับ
จัดแบบ ประเทศที่เขา เนาะเขามีความสัมพันธ์
ครับ
ถูกต้อง
ครับ
กับอังกฤษตรงนั้น
ถูกต้องถูกต้อง
เนาะโอ้โหพอได้ไป World Game ใช่ไหม
เดี๋ยวยังครับ
ยัง
พอไปรองแชมป์โลกเสร็จ
อืม
ยังไงต่อ
กลับมาแข่งเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย
อืม
ครับ
ก็ได้แชมป์
แชมป์เลย
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
แชมป์เลยครับ ปีแรกแชมป์ปีแรกเลยครับ
ดีใจไหมวันนั้นดีใจขนาดไหนแบบพ่อแม่พี่น้องเราเป็นไง
อืม
คือถามว่าดีใจไม่ดีใจแต่ผมจะดีใจมากมากมากที่สุดเพราะว่าผมปลดล็อก
อืม
ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยได้แชมป์เลยครับ
อื
ได้
ม
แบบเป็นท่านรองอย่างเดียว
เอาย้อนกลับมานิดนึงอาจารย์ตุ้มมีส่วนไหม
มีส่วนครับ
อ่า
อืม
มีส่วนมากๆเลยครับ
เนาะเพราะว่าเขาคงไม่ละเลยหรอก
ครับ
ใช่ครับมีส่วนแบบมากๆเลยครับเพราะว่าตอนแมตช์ชิงอาจารย์ก็อยู่ข้างสนามเชียร์ผมอยู่ข้างสนามเลย
อืม ครับ อืม
มีอึ๊บอึ๊บ
อืม
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
เอาไม่มีนะไม่มี
มีไหม
เขาจะปล่อยเขาจะบอกว่าเขาจะปล่อยให้ผมตัดสินใจเองเขาจะไม่บอกระหว่างแข่ง
อ่า อืม ครับ
หลังแบบจบเฟรมค่อยมาคุยกันแต่ระหว่างที่ผมแทงตัดสินใจเอง
ค่อยมาคุย อืม ไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มี
ยกไม้ยกมือเกาศีรษะเอามือทำเขี่ยจมูกงี้มีไหม
ไม่มีไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
เหมือนอาจารย์ตาย <laughs> เกาหูเกาอะไรมีไม่มีนะ
คือ
อ๋อเป็นรหัสนะครับ
จะคันไปตลอดเวลา
ใช่เวลาคือแปลกนะว่าผมกับอาจารย์ตุ้มอะเราคุยกันบ่อย
เออ ครับ
ผมก็เชื่อเหมือนอาจารย์ตุ้มก็คือว่าคุณจะเป็นนักกีฬาที
ครับ อื่ม
เก่งอะ การตัดสินใจ
สำคัญ
โดยตัวเองอะสำคัญที่สุด
ครับ
ครับอาจารย์
แต่ถ้าคุณต้องมีการซ้อมคิดนะคิดยังต้องซ้อมเลย
อืม
ครับ
ครับ
เนาะถ้าคุณ คุณไม่มั่นใจตัวเองมันเหมือนถ้าคุณแบบ
อืมอืมเก้เก้กังกังเก้เก้กังกังเข้าใจ
รอคนลง รอสัญญาณรออะไรเนี่ย
อืม
นั่นหมายถึงว่าคุณเนี่ยความมั่นใจตัวเองมันไม่มี
ไม่มีใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
หรือมีก็ไม่เต็ม
เด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ
แล้วผมนึกภาพไม่ออกว่าคุณจะไปได้ไกลยังไง
อาจารย์ ครับ
ครับผม
ครับ
และตราบใดถ้าวันนั้นไม่มี
อืมไม่มีคนมาส่ง
คนส่งซิกแล้ว
ใช่ ครับเด็กรุ่นใหม่ทุกวันนี้ก็พยายามแทงไปปุ๊บมองข้างมองซ้ายมองขวานะฮะ
ผมว่ามัน
แล้วข้างๆก็จะคันยุกยิกยุกยิกไปไม่รู้เป็นอะไรครับ
แล้วจริงๆแล้วกติกาของสมัครเล่นเนี่ยนะ
ครับห้ามนะก็ห้ามใช่ครับ
เขาห้ามนะ เข้าห้องน้ำเนี่ยยังห้ามประกบเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
เขามีสิทธิ์ให้ใบแดงโค้ชเลยนะ
อืม อ๋อเหรอฮะ
ใช่
ครับ
ผมโดนอยู่ทีหนึ่งผมตะโกนมาที่กาตาร์เนี่ย
เอออาจารย์ไปครับ แล้วฮะ อาจารย์ทำอะไรฮะอาจารย์ไปเกาหัว
<laughs> ไม่คือ อาจารย์หยิกเขาแข่งไงมันมีฟาวล์ขออนุญาตเล่าเนาะ
อืม ครับ
ฟาวล์อ่ะก็คืออาจารย์หยิกทำฟาวล์
อืม อ่า
วันนี้ก็กลับไป เอาลูกไปตั้งใหม่ใช่ไหมกรรมการก็ตั้งไม่ถูก
ให้อีกคนนึง อืม
อ
อืม
ื
เนาะ
ม
ครับ
คราวนี้ผู้เล่นคนนั้นแบบเป็นอินเดียอินเดียก็บอกว่าโอ้โหเขาอะไรที่แบบกติกาเขาเป๊ะมากแล้วเผอิญมือของอินเดียน่ะ
ครับ
ไปโดนลูก
อ่า
โอ้
นึกออกไหม
ครับ
จริงๆนะมันไม่เรียกว่าฟาวล์
อืม
ครับ
แต่ผู้ตัดสินตะโกนว่าฟาวล์
ครับ
นะครับ อาจารย์หยิกก็บอกอ้าวได้ฟาวล์นี่
อืม
กลับสิ
อ่า
ให้เขาแทงอีกที <laughs> ผมบอกไม่ใช่ผมก็ยังจะไปแก้ต่าง
ไม่ได้ อ่า
ให้คู่ต่อสู้ของหยิกแต่ผู้ตัดสินแม่งผมตะโกนผมอยู่ข้างบนไง
ครับ ครับ
แข่งอยู่ข้างล่างเขาหาว่าผมเนี่ยไปอะไรบรรลุประท้วง
อืม
ครับ
ซึ่งมันท้วงกันมันไม่ใช่
อืม
ครับ
เขาก็ไล่ผมไปข้างนอกเลย
เอาโดนไล่เลยครับ
<laughs> โดนใบแดงเลยเหรอ
เชิญไปข้างนอก
เออเชิญไปพักผ่อน
เชิญ
ครับ
นะ ผมก็ออกไปแป๊บนึงผมไปอยู่อีกมุมหนึ่งไปดูหลายคน
อืม อ่า <laughs>
<laughs> คือกติกาตรงเนี้ยโตโต้เคยเจอไหม
อืม
หมูโตโต้เล่นกับพี่ต้น
ครับ
ครับ
พี่ต้นวางนุกโตโต้ทำฟาว
อืม
ฟัง
เนาะ
ครับ
โตโต้ทำฟาว
ครับ
แล้วผู้ตัดสินผมเป็นผู้ตัดสินผมก็ตั้งเงอะงะแกตั้งไม่
อืม
อืมตั้งไม่
ถูก
อืมอืม
ถูก
ใช่ไหมโตโต้ก็บอกเฮ้ยไม่ใช่ผมเป็นคนวางผมรู้อยู่อย่างเงี้ยเผอิญมือไปโดนลูก
ครับ
อ่า
อ๋อ
ไปโดนนิดนึง
โตโต้โดนปรับนะ
อืม
โดนใช่ไหมมา
ปรับ7ถ้าจำไม่ผิด7หรือ4ไม่รู้ถาม
อ๋
แต
อ่
อืม
ใน turn นั้นน่ะ ยังต้องเป็นพี่ต้นต้องเล่น
ต้องเล่นต่อ
อืม
เขาปรับแต้มเพราะว่าคุณเนี่ยไปโดนลูก
ลูก
ไม่ได้ปรับเพราะว่าคุณไปทำฟาวอะไร
อืม ครับครับครับ
อื ม
มันมาเรียกฟาวมาเรียกอะไรไม่รู้ผมเรียกไม่ถูก
ครับ
ครับ
นั่นแหละผมกำลังจะไปบอกเขาว่าเฮ้ยหยิกเราต้องเล่นต่อนะไม่ให้เขาเล่น
ครับ อืม
ครับ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ใช่ไหมเพราะเคสเนี่ยไม่ค่อยมีเจอ
ได้ครับ
ถ้าคนไม่เล่นนุกเนี่ย
ผมไม่เคยเจอเลยครับเคสนี้
โอ้ยาก
เห็นไหม
ไม่เคยตั้งแต่แข่งมาไม่เคยเจอ
เคสไม่เคยเจอ
ใช่ใช่ใช่
เลยครับ
อืมอืมอ่ะ
ตรงนั้นโอเค เราถึงไหนกันแล้วครับ
<laughs> อ่ะต่อหลังจากกดกลับมาปุ๊บปลดล็อกคุณพ่อคุณแม่คุยไงบ้างที่เราได้แชมป์ประเทศไทยพอได้รองแชมป์เยาวชนโลกแล้วกลับมาเราได้แชมป์คุยกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าทุกอย่างมันยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวนิดนึงก่อนก็คือว่า
อืม
แชมป์เนี่ยเขาเรียกว่า มันเต็มอ่ะมันเป็นแชมป์
ที่สุดแล้ว ของประเทศอ่ะ
เขาเรียกอะไรวะ มันเป็นถ้วยจริงอ่ะ
อืม
ครับ
นึกออกไหมผม
ครับ
อืม
ไม่ได้ว่าผมว่ากีฬา ทุกรายการมันสำคัญหมดแหละแต่นี่มันเหมือนแบบ
ครับ
มันบ่งบอกอะฮะว่าปีเนี้ย
เราคือแชมป์
เราเก่งที่สุด
ครับ
อืม
ในเด็กที่อายุต่ำกว่า21
ครับ
อ่ะ
ใช่ไหม
ตอนนั้นเป็นไงบ้างพูดให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ โอ้ตอนนั้นก็รู้สึกภูมิใจครับที่บ้านก็ภูมิใจว่าแบบผมก็ทำได้แล้วแบบปลดล็อกสำเร็จแล้วว่าผมก็มีถ้วยแล้วกลับบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับก็เป็นแบบถ้วยที่ใหญ่ที่สุดของเยาวชนตอนนั้นนะครับ
อืม อืม อืม
นึกหน้าแม่บอกเลยอมยิ้ม
อมยิ้มอมยิ้มอมยิ้มครับใช่ครับก็
แม่อมยิ้ม
อืม
รู้สึกโอ้ก็แบบ ปลื้มปิ่มครับมา
ปลื้มปิ่มกับเรา
ใช่เอาแน่นอนฮะ
มันได้แชมป์อ่ะมันแบบผมไม่เคยได้ครับมา
ครับพะลองตลอดเลยนะ
หรือว่าเป็นแชมป์นะบางคนเขาเล่นมาทั้งชีวิตก็ไม่เคยได้แชมป์เลยนะ
ใช่
ใช่ใช่
คือตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าผิดหวังจา
อืม
กการเป็นรองแชมป์โลกเยาวชนโลกอยู่ครับเพราะว่าแบบเหมือนแบบผมมีโอกาสแบบ
เยาวชน ครับ ครับ อืม
โหยเกมสุดท้ายผมมีโอกาส 80%ที่ผมจะชนะแล้วผมแบบผิดหวังผมก็บินกลับมาแข่งเยาวชนอ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่
อืม
อืมอืม
ทีนี้พอเข้าชิงอีกครั้งผมรู้สึกว่าความ
ภาพมันมา
ภาพมันมา
อ่า
ผมนำอยู่ 3-1 ผมจำได้รอบชิง
อ่า
แชมป์ประเทศไทยเนี่ยนำอยู่ 3-1
ครับ ครับ
โดนตีมา 3-3 ครับมา
ใครครับใครครับ
อืม
เจอ นัทสระบุรีครับ
อ๋
อ่านัด SR
นัทเนี่ย
อแล้วก็
ครับ
ก็ตีมา 3-3 เฟสสุดท้าย
อืม
ผมก็
ภาพเก่ามันมาแล้วภาพที่กาตาร์มันมาแล้ว
โหมาแล้ว มาเลยครับแบบ
อ่าต้องการให้ดีต้องทำอย่างนี้อืม
กดดันเลยครับแบบ เฮ้ยกูจะเป็น รองแชมป์อีกแล้วเหรออะไรเงี้ยครับ
เหมือนเดิมอีกไหม ครับ
ก็ สุดท้ายผมก็ทำได้ก็
อืม
ดีใจมากๆครับภูมิใจมากๆครับ
อาจารย์ตุ้มเคยพูดอะไรกับเราไหมหลังจากที่เราได้แชมป์เนี่ยเขาเคยพูดคำพูดที่ดีๆให้เรารู้สึกโอ้โหเนี่ยเป็นสิ่งที่เราแบบ ตกใจว่าเฮ้ยเขาชื่นชมเรายังไงบ้างนิดนึง
เขาจะ
อืม
ไม่ค่อยได้แสดงออกทางคำพูดนะครับเขาจะแสดงออกด้วยการแบบ
อืม
การกระทำอะไรเงี้ยแต่ผมรู้ว่าแม่ดีใจมากๆก็แบบบอกผมว่า
อืม
เป็นแชมป์แล้วก็ ต้องยิ่งซ้อมให้หนักขึ้นนะ
อืม
อย่าซ้อมน้อยลงนะมีวินัยมากขึ้นนะเพราะว่ามันกำลังแบบเหมือนถึงตอนนั้นใจมันกำลังขึ้นนะครับ
ครับ ฟู
ถูกครับถูก
ก็มันต้องแบบอัดเพื่อให้มัน
ใช่ใช่ ตีเหล็กต้องตีตอนร้อนนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะเราคือพอได้แชมป์เนาะ
ครับ
ผมเดานะ
อืมอะไรก็ง่ายไปหมด
<laughs> ก็คือว่า เราจะรู้แล้วว่าที่เราได้เนี่ย เราทำอะไรมาบ้างไง
ครับ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมถ้าเราทบทวนจริงๆเนี่ย
ครับ
ครับเหมือนก่อน
เนาะถ้าเราอยากจะไปต่อเนี่ย
ครับ
มันต้องเติมตรงนั้น
อ่าถูกต้อง
เพราะเรารู้แล้วว่ามาถูกทางแล้ว
อืมอืม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ทั้งจะเป็นระดับเยาวชนก็จริงถ้าอยากได้รุ่นใหญ่ เราก็ต้องเติมอะไรเข้าไป
ครับ
ครับ
อะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ก็เหมือนก่อนที่ผมจะได้แชมป์ผมก็ เหมือนมุ่งมั่นมาก
อืม
เพราะว่าเยาวชนมันมีรายการเดียวปีหนึ่งมีครั้งเดียวครับ
ถูกต้อง
ครับ
คือสมมติว่าผมแพ้ปีเนี้ยผมก็
ก็ต้องไปรออีกปีนึง
รอปีหน้าเลย
ใช่
ใช่
แล้ว
แล้วแบบผมก็ซ้อมเพื่อที่ เป้าหมายผมคือแชมป์ประเทศไทยเยาวชน
อืม
แบบทุกปีเลยครับว่าผมมีเป้าหมายนี้จะเอาให้ได้ผมแบบมุ่งมั่นมากซ้อมเพื่อรายการนี้รายการเดียวเลย
จะเอาให้ได้
ใช่
อะไรประมาณเนี้ยครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในระดับเยาวชนเนี่ยมี2โอกาสนะพี่ต้น
ครับอาจารย์
คือ1เนี่ยรายการเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย
ครับ
อืม
กับ2รายการแชมป์ประเทศไทยซึ่งมูโตเหลงรวมรุ่นใหญ่
ถูกต้อง
นี่รุ่นใหญ่ก็รู้อยู่คุณไปเบียดกับใครโอกาสมันน้อยใช่ไหม
อืม
ครับใช่ครับ
อย่างที่โตโต้บอกว่าจริงๆแล้วมี2รายการ
ครับ
แต่อีกรายการนึงแทบจะลืมไปได้เลย
ใช่ครับ
ยากยากเนาะโอเค
ครับ ครับ
คือแล้วตอนนั้นน่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนงานเลี้ยงของสมาคมใช่ไหม
ครับ
ที่โฮชิเก้นเนาะ
โฮคิเช่นครับ
ของ
ครับ
คุณสุนทรเนาะ
ครับ
ก็จะมีตอนนั้นโตโต้เราอยู่ในกลุ่มอะไรคุยว่า มีช่วงหนึ่งอ่ะโตโต้ได้รับการทาบทาม
อืม
ครับ
ให้ไปเล่นละครหรือเล่นหนังถูกไหมได้
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
จริงไหมจริงไหมเล่า
อ่
จริงครับจริงครับจ
ให้ฟังหน่อย
ายัง
ริงครับ
มันเป็นยังไงมัน
ไงยังไงเล่าสิ
ไหนลองเล่าสิ
โอ้ตอนนั้นผมไปเดินเดินเดินห้างครับเดอะมอลล์บางกะปิ
ครับ
อืม
เสร็จกำลังจะลงบันไดเลื่อน
อืม
มีเหมือนแบบโมเดลลิ่งโมเดลแมวมองแมวมองมาให้นำบัตรว่าสนใจเล่นละครไหม
แมวมอง อ่า อืม
สนใจแบบไป
อืม
cast ไปนู่นไปนี่ไหม
ครับ
อืมอืม
ถ้าสนใจก็โทรมานะ
อืมอืม
อะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
ครับแบบโทรมาแล้วก็ให้นำบัตรผมกลับมาแบบ คุยกับผมแบบไปคุยกับพ่อกับแม่นะแบบสนใจไหมสนใจมา
อืม
อืม
วงการบันเทิงไหมอะไรอย่างนี้
เหรอโอ้
ครับ
เหมือนพี่ต้นตอนหนุ่มๆเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่มี
ไม่มี <laughs> ไม่เคย มีแต่โดนจะไล่กระทืบครับ <laughs> มีแต่โดน
เออแล้วอ๋อวกออกมาเนี่ยเราไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง
เออ
ใช่ครับ
ครับ
พี่ๆเนาะปรึกษาเหมือนเดิม
ครับ ปรึกษาเหมือนเดิมครับ
family
เขาว่าไง
แล้วเขาว่าไง
ก็ คือตอนนั้นสิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดก็คือสนุกครับมา
อื
อืม
แล้ว
ม
คือผมรู้สึกว่าแล้วผมรู้สึกว่าตอนนั้น
อันนี้ขอค้านเล็กๆเรายังไม่ทันจะหัดเล่นละครเลยเราจะรู้ได้กันทำดีไม่ดีเออ
ครับ แล้วคือตอนนั้นผมก็แบบ ผมเป็นคนขี้อายอยู่แล้วขี้เขินด้วยอ่ะ
อื
อื
ม
ม
คือถ้าผมตัดสินใจไปเล่นละครตอนนี้ผมก็น่าจะสบายไปแล้วล่ะครับ
<laughs>
<laughs> น่าจะสบายกว่าทุกวันนี้เยอะเลยครับใช่ครับ
น่าสบายกว่านี้ใช่ไหมเออเอ้ยแต่ก็ยังทันนะเออยัง
ยังไม่แน่ยังไม่แน่
อ๋อยังไม่แน่ยังไม่แน่
ทันเพราะพี่อายุยังไม่เยอะ
เออยังไม่แน่
ครับ
ยังน้อย
เพิ่งอะไร
ครับ
อยู่เลย
23เองยังทัน
ครับครับครับ
เออเพิ่ง 20ต้นๆเองสบายสบายยังมี
นะเออ
ครับผม
โอกาสยังมีโอกาส
เออจากนั้นแล้วเอาแล้วเราตอบปฏิเสธยังไงมันไม่ใช่
แล้วพอหลังอืม
ไม่
มีเยอะนะที่เขาจะทับทาม
คือ คือมันไม่ได้ตอบปฏิเสธอ่ะเขาบอกให้นะถ้าสนใจโทรกลับมา
คือ
อ๋อ
ผมว่า
โทรเมื่อไหร่ก็ติดใช่ไหมโทรเมื่อไหร่ก็ติด
ใช่ก็ผมก็ว่าโอเคครับครับครับเดี๋ยวถ้าผม
ต้องไปอะไรเขาเรียก cast ไป cast
อ่
ใช่ใช่ครับ
ก่อน
า
ใช่ครับใช่ครับ
ไปแคส
คือแต่คือผมไม่ได้ตอบปฏิเสธเขานะผมเขา
อ๋อ
อ่า
ก็แค่บอกว่า ถ้าสนใจโทรกลับมาผมว่าโอเคครับถ้าผม
อ๋อแค่นั้นเองมันก็เหมือนปฏิเสธไกลๆ
ใช่ใช่
ครับ
ใช่ไหมเราสนใจเราก็โทรกลับเนาะ
ใช่ใช่ ครับครับ
อืม
เสียดายนะเสียดาย
ครับ
เสียดายแต่ไม่เป็นไรมีเบอร์อยู่เดี๋ยวก็โทร
เสียดายครับ
มีเบอร์
ไปได้เมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
เนี่ยเหมือนอาจารย์ต่ายลูกสบายไปแล้วนะ
ครับ
ร้องเพลงนี่อาจารย์ต่ายทุกวันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกเลี้ยงสบายแล้ว
เป็นง่อยไปแล้ว ครับก็เป็นอะไรที่
เออ
มีไม่เยอะนะ
ไม่เยอะครับ
นักกีฬาเนาะ
ครับ
คือรุ่นเก่าๆเนี่ยที่มีการทาบทามก็จะมีเต่าหลังสวน
เอาโหแน่นอนครับ
นะฮะ ก็พี่ต๋อง
พี่ต๋องมีเยอะมาก
พี่ต๋องเนี่ย หน้าตาดีด้วยความดังด้วย
ครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้รู้ว่าจะมีหนังเขาด้วย
ใช่เพราะว่าพี่ต๋องเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
อืม
เขาเล่นไม่ได้เพราะเขาต้องไปอังกฤษเรียน
เดินทาง
มันไม่มีเวลาที่จะต้องมาให้เวลาในการถ่ายทำใช่ไหม
ครับ ถูกต้องแต่ตอนนี้พร้อมแล้วนะพี่ต๋องน่าจะพร้อมในการถ่ายทำไหมพร้อมไหม
ได้ใช่ ข่าวว่าแว่วๆเนาะแว่วๆครับ
แววๆว่าจะมีว่าจะออกแม่เวลาแหมเรามาอีก หมดอีกแล้วนะอาจารย์ความสนุกสนานของน้องโตโต้เนี่ยยังมีต่อแน่นอนครับโดยเฉพาะ EP สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องราวปัจจุบันชีวิตของเขาและอนาคตหลังจากนี้เขาจะทำอะไรช่วงนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ